ย้อนอดีตฉาวสส.ปูอัด คุกคามทางเพศ ถูกขับพ้นพรรค กรณีศาลจังหวัดเชียงใหม่ ออกหมายจับนายชัยยามพวาน มั่นเพียรจิต หรือปูอัด สสบัญชีรายชื่อ พรรคไทยก้าวหน้า ในความผิดข่มขืนกระทำชำเรานักท่องเที่ยวสัญชาติจีน ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 9 มกราคม 68 ก่อนหน้านี้สสปูอัดชัยยามพวาน เคยมีกรณีอื้อฉาว คุกคามทางเพศทีมงานช่วยหาเสียง จนถูกขับพ้นพรรคมาแล้ว เหตุเกิดในช่วงปลายปี 2566 นายชัยยามพวาน สสกทม พรรคก้าวไกล ในขณะนั้น มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ โดยมีผู้เสียหาย 3 ราย โดยทั้ง 3 ราย เป็นทีมงานที่มาช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล จากการร้องเรียนของผู้เสียหาย ปูอัดได้แสดงพฤติกรรมการคุกคามทางเพศคล้ายๆกัน โดยมีการตีสนิท แตะเนื้อต้องตัว ชวนไปเที่ยวกลางคืน ชวนดื่มแอลกอฮอล์ ชวนพูดคุยเรื่องแฟน เรื่องครอบครัว ชวนไปไหนมาไหนแบบ2ต่อ2 และสุดท้ายก็ชวนไปมีเพศสัมพันธ์ โดยหลังจากเกิดเรื่องผู้เสียหายทั้ง 3 คน ได้รวมตัวกันนำเรื่องไปแจ้งกับทางพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นต้นสังกัด ในตอนแรก ทางพรรคบอกว่า เรื่องร้องเรียนดังกล่าว ไม่มีหลักฐาน มีเพียงคำบอกเล่าจากผู้เสียหาย พรรคจึงมีมติคาดโทษ โดยตัดสิทธิพึงมีทั้งหมด และให้คาดโทษไปตลอดสมัยประชุม หากมีพฤติกรรมใด ๆ ที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศอีก จะต้องให้พ้นจากสมาชิกพรรค แต่หลังจากมีกระแสกดดันอย่างหนัก ทั้งจากสสภายในพรรคและจากกระแสสังคม ก็ทำให้พรรคก้าวไกล มีมติขับปูอัด พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคในที่สุด เมื่อถูกขับพ้นพรรคปูอัด จึงไปเข้าสังกัดพรรคไทยก้าวหน้า เพื่อรักษาสถานภาพสสก่อนก่อเหตุฉาวอีกครั้ง จนถูกศาลเชียงใหม่ ออกหมายจับดังกล่าว